ดูนะครับเนี่ย อึ่งไปจับมาเมื่อคืนนี้เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นเนาะ อึ่งแม่ไข่นะครับเนี่ยอันนี้แม่ไข่ล้วนๆเลยนะครับ
มีเขียดเลย
รวมกับเขียดน้อยเนาะ <laughs> อู้ตัวใหญ่จริงเลยเนาะโอ้ดูเลยครับเนี่ย บุ้ย
อยากก็เรียกอะไรซาลาวเรียกใหญ่อะไร ใหญ่แท้ล่าหรือใหญ่อะไร
คักโพดเลยเว้ย
ใหญ่ครับ
<laughs> ใหญ่คักโพดนะครับเนี่ย มีแต่แม่ไข่ล้วนๆเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยในนี้มีแม่ไข่ล้วนๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอาดินใส่ไว้เนาะ ย้ามันตายนะ เบิ้งนะครับ
ใส่ตัวผู้นะมันโคมกันไข่ออกหมด
บุ้ย อันนี้ตัวผู้นะครับนะ
เยอะ
เดี๋ยวจะให้ดูตัวผู้นะครับนะ อันนี้ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ก็แยกไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไป
เนี่ย
ขายที่ข้างนอกด้วยครับเนี่ย
บอกกูจะไปเลี้ยงโรงทาน ต้มเลี้ยงโรงทาน
อ๋อจะไปต้มเลี้ยงลงทานเลย ดูนะครับนะอันนี้ตัวผู้ล้วนๆเลยนะครับนะเอารวมกันมาได้เนาะเดี๋ยวมันจะไข่เนาะ
เอาบนข้างบนใส่ก่อน
เอียงไหมเอียงไหม
บ่ต้องเอาบนกัน โอ้โหเป็นมือ
พุ่งเป็นตาคาดกันเนาะ
กูถือมาเมื่อคืนนี้กูจับ ล้นถุงเนี่ยมันยังไม่ขาดอ่ะ
เลย เครียดนั่นเอาไปล้วงไหม
ไปพร้อม
เครียดนี่ตัวบักใหญ่เลยได้เห็นบ่เครียดอ่ะเครียดนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ถุงเขียดกูเนี่ย
ตัวใหญ่เลยนะ อันนี้แม่ไข่ล้วนๆเลยนะ
เนี่ยมันอยู่ในดินอีกเยอะนะเนี่ย มันน้อยเลย วะ ออกมาเรื่อยเห็นป่ะ ปิ้งอมตัวเนี้ย ปิ้งกินป่ะ
ในตัวไหน
เอาไปปิ้งกินป่ะ
บ่ กิ
มันจะอ้วกกว่ากินได้
นเบื่อแล้ว กินเบื่อแล้วอันนี้ออกครั้งที่4หรือ5เลยนะเนาะ
กินเมื่อเนาะ
อันนี้จับครั้งที่5หรือครั้งที่4ในบทแน่ใจนะ
ครั้งเยอะแล้วจับทุกครั้งที่ฝนตกครับ
จับทุกครั้งในช่วงนั้นฝนตกยังไงก็ออกกันเนาะ
แต่ได้ แต่บางทีก็บ่ได้วันนั้นไม่ได้ตัวใช่ไหม
โอ้โห
ได้กบ
ดูตัวนี้เลยว่ะเห็นบ่เห็นบ่ ว่ะโอ้ยเบ้งๆทั้งนั้นเลยเด้อ
ไอ้นี่ตัวผู้นะไอ้บูบนเนี่ย
อันนี้กบ
เนี่ยตัวผู้นะ
น้อย เลย
ปล่อยมันรวมเลย ว่าแล้วมันคือ ไข่ออกบ่ไข่บ่ สูตรนี้นะ ถ้าตัวผู้บ่คมบ่ไข่อุ้ย
นี่ นี่เห็นบ่ ว้าย
ที่เหลือนี่ว่าน้อยๆด้วยนะตึง
ขี้ดินอะ
นี่เนี่ยมึงดูนะดู ขัว ขัว ขัวขัว
มุดในดินเลย
ที่บ้านมันเนาะกูทำบ้านมันเนี่ย
บ้านนะอันนี้รีสอร์ทเนาะ
บ้าน รีสอร์ทมัน
อันนี
คฤหาสน์100 ล้าน้อ่ะ
เราเก็บมาแล้วก็มา ขังไว้เนาะ
หัว คฤหาสน์100 ล้านกูอ่ะโอ้ตัวผู้นั่นนะ
อันนี้ตัวยังใหญ่เลยเจ้าพวก
สองตัวเนี้ย บ่เต็มมือเลย ว้า เออดูไหม ไม่ใช่เรื่องน้อยๆนั่นนะว้า
ใช่เปล่า ดินจับดินไปหรือเปล่า
ดินใช่ด้วยมันจะได้มา ใครแตกวะ ใจยิ่งไง ว้า ไม่ใช่ไม่ได้
อันนี้ตีไปประมาณสัก7 โลน่าจะได้นะ
เจตนาด้วย
7 โลน่าจะได้นะ
เจตนา ร้องหาคู่
อันนี้เครียดนะแถมเครียดแถมเครียดไปด้วย
เจตนา เครียด
<laughs> เครียดตัวบักใหญ่เลย
นักห้วยดอยอินทนนท์นะเนี่ย
เครียดตัวใหญ่
เครียดนักห้วยดอยอินทนนท์เคยไหมวะดินชื่อวะ
บู๊
เครียดห้วยดอยอินทนนท์
มีไข่ล้วนๆเลยนะ
ถ้าอดกับข้าวไป2 วันเนี่ยเครียดอ่ะ
เอฟ
เอาดินก็ละ ดินบ่มึงเอาไปบ่
ดิน บ่ไปดินบ่วะ
ดินนี่พอปลูกได้ดีด้วยนะ
เนี่ยเครียดกันนานเนาะ เครียดนี่ตัวบักใหญ่เลยเด้อเนาะ
นาร้องหาคู่
ตากแดดทอดเนาะแซ่บคัก
ดูเครียดเนี่ย
เครียดตัวบักใหญ่เลย โอ้ตัวบักใหญ่เลยเครียดอะ นึกว่าลูกกบเลย
เบิดเอาหอม
เบิดแล้วครับนะเดี๋ยวเราไปชั่งดูเนาะว่าได้จักโล
เอาที่ดินขึ้นไป
เดี๋ยวไปชั่งดู ผมตีไปประมาณ7 โลหรือ7 โลนี่เลยปะ บ่ถึง8 โลหรอกมันจะตีไป
ใช่นะ
7 โลปะ
ใช่ไหมนะ เดี๋ยวมันเกินวันที่
มึงว่าจักโลกูว่า
ว่า8
อ่ะใกล้ๆเคียงกันนี่นะก็7
เฮ้ยว่า กูว่าโอ้โห
เอามึงลองยกว่า กูก็7 โลว่ะ8 จริงๆว่ะ
8 ถึงว่าไปพอดีเลย
8 อันนั้นขีดเลยไป2-3 ขีดแถมไปเนาะ
เออ
8 โลเนาะประมาณนั้น
ไอ้กัน
อึ่งอันนี้อึ่งแม่ไข่8 โลเนาะ นี่เราจะเอาไป
ไอ้
จำหน่ายละ
ตรงไหนไอ้มันตัวผู้หมดเลยมั้งเนี่ยกูจับมั่วด้วยนะ
ตัว ผู้ไง คิดว่าประมาณกิโลนะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้ช่าง
ตีไปประมาณ5 โลไปในเนี้ย
ไม่รู้ทิ้งบนลูก
น่าจะทิ้งอยู่นะมันหนักนะอึ่งอะมันบุมันเครียดเนาะ
โอ้ยเยอะนะเนี่ย ดูกองครึ่งนี้อยู่เพราะ เฮ้ยตัวเมียบ่
ไม่ใช่หรอก
กูเลือกเองเลยเนี่ย กูเที่ยวเป็นตัวเมียใช่ไหม
มันอาจจะเป็นตัวเมียด้วยแต่มันเนี่ย
แต่มันไข่เนาะ
มันยังบ่เต็มเนี่ยเห็นบ่โอ้แต่ตัวผู้อย่างเงี้ย
เดี๋ยว ผู้
ตัวผู้
เนี่ยอย่างเงี้ยบนแน่เนี่ย ดำๆเนี่ยปะ
มีไข่ในตัว
ไปมันพวกนี้มันออกมันกำลังจะไข่เลย นี่เด้ดำๆเนี่ย
มีแต่ตัวผู้เท่านั้นเลยนะ
เดี๋ยวมันขีดหนึ่ง
ลองชั่งดู
5 โล 5 โลพอดีเนี่ย
ประมาณ5 โลพอดีเนาะเป็นไงกะระยะได้พอดีเป๊ะเนาะ
5 โลนิด
5 โลพอดีนะครับเนี่ยอันนี้ตัวผู้เนาะไหนขอดูหน่อย ตัวผู้ล้วนๆเลยนะครับอันนี้ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้มันจะห้องตัวเมียจะห้องเท่าไหร่
แต่กับ5เป็น 13
เมื่อกี้5 บอกวะ
13 โล
13 โล
อันนี้อึ่งตัวผู้เนาะตัวผู้ได้5 โลนะครับนะ อันนี้อึ่งแม่ไข่เนาะ
แปด
แม่ไข่ได้8 โลนะครับนะเดี๋ยวจะเอาไปข้างนอกนะครับนะในอำเภอนะ ไปแล้วครับผม
เดี๋ยวจะตำรวจจับสักว่า
บ๊ายบาย <laughs> จับเมื่อคืนนี้นะครับนะนี่ผลงานเมื่อคืนนี้นะครับนะ
ได้คืนเดียวคืนสุดท้ายแล้วเบิร์ด
เนี่ยนะเพื่อนผมมา เบิดล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายเนาะเพราะว่า
เฮ้ยมีอีกต้องไปเลาะซ่องไปหา
เมื่อคืนนี้ มันฝนตกแรงมากเลยเนาะ
ลักตามสระเขาไว้
<laughs> โอเคครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย